สภาพปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น อันเนื่องมาจากจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น บวกกับพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ที่มักง่ายและขาดจิตสำนึก เป็นผลทำให้เกิดสภาวะขยะล้นเมืองพะเยา พื้นที่วิกฤตขยะล้นเมืองพะเยา ได้แก่ พื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองพะเยา พื้นที่ชุมชนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาเป็นต้น ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นเช่นนี้ คาดว่าจะมีการจัดการขยะแบบฝังกลบตามหลักสุขาภิบาล มีแนวโน้มที่จะรองรับขยะได้ปริมาณ สอง ปีเท่านั้น การจัดการขยะทางเลือกอื่น คือหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยลดปัญหาขยะล้นเมืองพะเยา โดยหลักการง่ายๆนั้นก็คือ การใช้ประโยชน์จากขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยชุมชนตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา คือหนึ่งชุมชนตัวอย่างในการใช้ประโยชน์สูงสุดจากขยะ โดยทางชุมชนตำบลแม่ใสได้มีการจัดตั้งโครงการกองทุนขยะ โดยมีคณะอาจารย์และนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์จากมหาวิทยาลัยพะเยา เป็นผู้เริ่มก่อตั้งโครงการกองทุนขยะ โดยใช้ชื่อโครงการว่าขยะบุญ ซึ่งรูปแบบของโครงการขยะบุญนี้ก็คือ ในทุกวันพระจะเชิญชวนให้คนในชุมชนแม่ใสนำขยะมาทิ้งที่รถคัดแยกขยะที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ จากนั้นจะนำไปส่งต่อให้พ่อค้าคนกลาง และเงินที่ได้จากการขายขยะนั้น ทางวัดก็จะนำเข้าสู่กองทุนขยะ เพื่อเป็นเงินทุนสำรองสำหรับช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆภายในชุมชนต่อไป
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคือในบ้านแม่ใสเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของขยะ ปัญหาที่ทิ้งยากมันทิ้งในป่าชุมชน เป้าหมายก็คือว่า ให้ทุกคนในชุมชน เนี่ยได้มีส่วนร่วมหนึ่งอย่างน้อยพื้นๆเลยก็คือว่า ได้มีความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกตั้งแต่เยาวชนก็คือว่าถ้าพ่อแม่ ทำแล้วเนี่ยคือเด็ก หรือเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติเนี่ยเขาก็จะได้ ปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆจะทำให้เขาเนี่ยมีวินัยในตัวเองว่า สิ่งไหนควรทิ้งสิ่งไหนสามารถนำมาแปลงเป็นมูลค่าได้
การมีส่วนร่วมในการปกป้องสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ควรปฏิบัติอย่างยิ่ง เช่นเดียวกันกับชุมชนบ้านจำป่าหวาย ที่ใช้ประโยชน์จากขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทางหน่วยงานเทศบาลจำป่าหวาย ได้จัดตั้งโครงการเพิ่มมูลค่าจากขยะ รู้จักนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยจัดฝึกอบรมการนำขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ อาทิเช่น หมวกจากกล่องเหล้า โมบายจากหลอดดูดน้ำ เป็นต้น นายประดิษฐ์เล่าว่าได้ทำหมวกจากกล่องเหล้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว ถึงรายได้จะไม่มากนัก แต่ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายลงได้บ้าง
ถ้าเทศกาลก็เอาออกมานักน้อยนะ
การจัดทำโครงการเพิ่มมูลค่าจากขยะ รู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพให้คนในชุมชน และเพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ชุมชนบ้านจำป่าหวาย ถือได้ว่าเป็นชุมชนที่น่าเอาแบบอย่าง ในการใช้ประโยชน์สูงสุดจากขยะเพื่อให้เกิดมูลค่า และไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐหรือคนในชุมชนเองก็ตามนั้น ทุกคนต่างมีส่วนร่วมในการฟื้นคืนสิ่งแวดล้อมสู่ธรรมชาติ จากเหตุการณ์ขยะล้นเมืองที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้ทุกๆคนหันมาตระหนักถึงปัญหามากขึ้น เพราะนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้ว ยังเป็นการช่วยฟื้นฟูสภาพแวดล้อมอีกด้วย การเป็นแบบอย่างที่ดีนั้นก็นำมาซึ่งสังคมที่น่าอยู่